ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่อุทัยธานี ที่ปากซอย7ถนนมหาราชในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานี ที่นี่เป็นร้านของคุณป้านุ ชื่อจริงว่าวิษณุสัตยพงศ์สาวโสดวัย 85 ปี เป็นบ้านไม้2ชั้น ชั้นล่างทำเป็นร้านขายเครื่องกินหมากเจ้าเดียวของอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
อันนี้หมัก
ขายมายาวนาน 50 ปีแล้วครับ เดิมทีคุณป้าขายในตลาด พอตลาดถูกรื้อก็ย้ายมาขายที่บ้าน
ชุดนี้มันไล่เลย
เครื่องกินหมากมี 6 อย่างด้วยกันครับ
เป็นหมักสวน
คือหมากแห้ง ยาเส้น ปูน
ปูนขมิ้นเขาผสมกับ
พลู ไม้ขยัน และสีผึ้ง
กินไปก็
เด็กยุคปัจจุบัน หรือคนอายุต่ำกว่า 20 ปี มีน้อยคนนักที่เคยเห็นคนกินหมาก
ปูน
ป้านุเลยสาธิตวิธีกินหมากให้ดูครับ เอาปูนป้ายใบพลู
ไปปูนก่อนใช่ไหม
ใบปูนค่ะ
แล้วม้วนใบพลู
อันนี้เข้าปากเลยไหม
ใส่ปากเคี้ยว แล้วตามด้วยหมากแห้ง แต่บางท่านบางที่เขาหมากใส่ใบพลูครับ แล้วห่อใส่ปากพร้อมกัน
กิน
ส่วนยาเส้นและสีผึ้งเอาไว้ขัดปากขัดฟัน ถามว่ากินหมากเพื่ออะไร ป้านุบอกว่าคนโบราณเชื่อว่าป้องกันฟันผุ ทำให้เชื้อแบคทีเรียในปากไม่เจริญเติบโต ไม่มีกลิ่นปาก อารมณ์ผ่อนคลาย แต่มียุคหนึ่งครับ รัฐบาลไทยห้ามกินหมากกินพลู เพราะเห็นว่าเป็นภาพลักษณ์ของประเทศด้อยพัฒนา แต่ภายหลังก็อนุญาตให้กลับมากินหมากเหมือนเดิม
ตั้งแต่พี่สาวขายประมาณถึง30 แล้วเรามาต่อนี่อีกประมาณ20
เรา
ปีรักษาฟันด้วยคนกินส่วนใหญ่อายุมากก็เสีย
เสียหมดแล้ว
เสียหมดแล้วแล้วก็มีรุ่นหลังๆก็น้อยลงไปหน่อย อันนี้เนี่ยชุดนี้มันไล่เลย
อืม
แม้ว่าการกินหมากเดี๋ยวนี้จะไม่ใช่สิ่งต้องห้ามนะครับ แต่คนกินหมาก คนขายหมาก นับวันจะสูญหายไป นอกลู่ต่อมาไปพิษณุโลกครับ มาที่เรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกครับ ริมถนนทางหลวงหมายเลข 12 อำเภอวังทอง เดี๋ยวนี้คนในอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกทราบดีว่า ถ้าจะซื้อผักสดปลอดสารพิษ ราคาถูก ต้องมาที่หน้าเรือนจำ เจ้าหน้าที่ของเรือนจำตั้งโต๊ะขายผักทุกวันครับ มีสารพัดผัก ทั้งผักกาดคะน้ากวางตุ้ง มะเขือกระเจี๊ยบ ผักบุ้งกระเพราโหระพา ขายในราคาถูกครับ กิโลละ10 บาท ทุกยี่ห้อ ทุกผัก ทุกประเภท ผักปลอดสารพิษราคานี้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ
มาซื้อบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาซื้อเนี่ย <laughs> วันแรก
แกงส้มได้
ผัดจิ้มน้ำพริก
อืม
มันก็ชุบแป้งทอด
ไปแป้งทอดด้วย
จ้า
นอกจากนั้นยังมีต้นฟ้าทลายโจร และดินปุ๋ยขายในราคาถุงละ10 บาทด้วย ถามว่าทำไมจึงขายในราคาถูกมากเหลือเกิน ตอบว่าเพราะไม่ได้ซื้อมาจากไหน ทุกอย่างผลิตโดยนักโทษในเรือนจำเป็นผลงานของนักโทษความประพฤติดีใกล้พ้นโทษ ได้รับการฝึกอาชีพให้ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกต้นฟ้าทลายโจร และนำมาทำเป็นแคปซูลไว้แจกจ่ายนักโทษในเรือนจำ ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติในเรือนจำสามารถนำไปเป็นอาชีพเมื่อได้รับอิสรภาพ จะได้ไม่ต้องกลับเข้าเรือนจำอีก กิจกรรมนี้ทุกคนได้ประโยชน์ นอกลู่ต่อมาไปพะเยาครับ เรื่องของคนรักหมา สุนัขตัวนี้เป็นหมาไม่มีเจ้าของ ที่คอดูเหมือนมีปลอกคอ แต่ดูอย่างพินิจพิจารณาไม่ใช่ปลอกคอครับ แต่เป็นท่อ PVC รัดคออยู่ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาบอกว่า เห็นท่อ PVC รัดคอมาตั้งแต่เดือนเมษายน มีคนพยายามจะช่วยเอาออก แต่สุนัขวิ่งหนี จนกระทั่งเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ชาวบ้านร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของปศุสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา และเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยของเทศบาล เตรียมอุปกรณ์มาครบมือครับ ทั้งปืนยิงยาสลบและแห ปรากฏว่าพอสบโอกาส เอายาสลบให้หมากิน เอาแหคลุม จับสุนัขได้ครับ หลังจากนั้นก็เลื่อยเอาท่อ PVC ที่คอออก ต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียว เคราะห์ดีที่สุนัขยังไม่ฟื้นจากยาสลบ จึงทำงานได้ไม่ยากนัก หลังจากท่อ PVC ขาด พบว่าที่คอมีบาดแผล อันเกิดจากท่อรัด แผลรอบคอทีเดียวครับ สัตวแพทย์ต้องโกนขน ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาด ใส่ยา
ช่วยนี่วันหน้าไทย
เบ็ดเสร็จแล้วตั้งแต่เริ่มจับจนใส่ยาเสร็จใช้เวลา 4 ชั่วโมงครับ ตั้งใจว่าจะนำไปดูแลให้แผลหายสนิท แล้วก็ตามหาเจ้าของ แต่ปรากฏว่ามีผู้ใจบุญรับไปเลี้ยงแล้ว
ช่วยนี่วันหน้าไทยจ่ายเนาะ เจีย
ขอให้ทุกท่านที่ช่วยสุนัขคราวนี้ พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับ นอกลู่สุดท้าย ไปสุรินทร์ครับ ร้องทุกข์หน้าฝนอีกแล้ว ชาวบ้านหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์มีความทุกข์สาหัสครับ เพราะช่วงหน้าฝนทีไร ถนนเข้าหมู่บ้านความยาวแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นแบบนี้ทุกทีทุกปี ร้องทุกข์อบต.ก็ไม่ได้ผล สุดท้ายครับ วันนี้จัดกิจกรรมประชดอบต.ด้วยการปลูกกล้วย ทอดแห จับกบจับปลาประชดประชันกันซะเลย ดูครับ ได้กบตัวเบ้อเริ่มทีเดียว บางคนทำท่าว่ายน้ำกลางถนนว่ายฟรีสไตล์ด้วย รายนี้ ทำให้ขับมอเตอร์ไซค์ลุยน้ำลุยโคลน ผ่านสวนกล้วยบนถนน บางคนขับรถไถ เป็นการประท้วงที่ไม่รุนแรง แต่ดูแล้วหนักแน่นทรงพลัง ฟังเสียงชาวบ้านครับ
ครับ รถไถยังติด รถเก๋งรถปิกอัพรถจักรยานมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไปแล้วครับ แบกเอาอย่างเดียวเลยครับ
ก็ถนนมันวิ่งไม่ได้เลยพี่ ก็เพราะว่าดูสภาพอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ถามเขาเขาก็ว่างบมาแล้วแต่ฝนตก แต่ทำไมไม่เอาหินมาเทให้ก่อนอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ล่าสุดทางอบตแจ้งว่า ได้งบประมาณมาแล้ว แต่ฝนยังตกอยู่ รอให้ฝนซาจะดำเนินการให้แน่นอน ก็เป็นการประท้วงแบบไทยๆครับ มีความทุกข์มาบอก แต่ก็มีอารมณ์ขันมาฝากด้วย พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่